สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม ทักทายทักทายคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายวาดพาพี่น้องมา เดินห้างพาซิโอค่ะพี่น้อง มาเดินห้างพาซิโอค่ะ ยายวาดว่าจะมาดูกางเกงออกกำลังกายสักตัวค่ะพี่น้อง วันนี้มาเดินห้างพาซิโอ ชมบรรยากาศด้านนอกกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังเข้าไปข้างในเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าเดินชมข้างนอกก่อนค่ะ เดินชมบรรยากาศข้างนอกว่ามีอะไรมั่ง ตรงนี้มีอะไร มีอะไรบ้างคะ กางเกงอะไรตรงนี้ ห้างพาซิโอค่ะพี่น้องห้างพาซิโอค่ะพี่น้อง มาหากางเกงออกกำลังกายสักตัวหนึ่ง มีแต่กางเกงยีนค่ะพี่น้อง ตรงนี้มีแต่กางเกงยีน มีแต่กางเกงยีน เกงออกกำลังกายไม่มีเลยค่ะ เราต้องเดินไปแผนก ชุดออกกำลังกาย พาซิโอค่ะพี่น้องวันนี้ ออกมายาง หาคลิปส่งเจ้านายฝากพี่ตอนน้องสักคลิปก็นะคะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าช่วงเปิดเพลงแล้ว สิ ทายไปได้เนาะค่ะเนาะเสียงเพลงก็จะดัง กระหึ่มค่ะพี่น้อง แดดแดดค่ะพี่น้องวันนี้ยายวาดออกมาแดดขนาดเลยค่ะ ยายวาดไปออกกำลังกายมาพี่น้อง ไปออกกำลังกายมายายวาดเลยแวะเข้ามา มานั่งกินข้าวในพาซิโอ แล้วก็เดินมา หาช็อป แป๊บหนึ่งค่อยเข้าบ้านนะคะแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเราลองไปเดินดูข้างในกันว่าจะมีอะไรไหม มีหยังถือใจบ้างนะคะเนาะไปค่ะพี่น้องขึ้นข้างบนแล้วมัน เสียงกระหึ่ม เสียงดังค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ชุด ชุดออกกำลังกายแต่เป็นชุดยังไงอ่ะเอ้ยชุดว่ายน้ำเหรอ ไหนดูสิ อ๋อ ชุดว่ายน้ำค่ะพี่น้อง ชุดว่ายน้ำ อ๋อ ชุดว่ายน้ำมุมนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในเนาะค่ะเนาะ ออกไปด้านในค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปครับไป เสื้อผ้าสวยๆแล้วค่ะเด้อ เสื้อผ้าสวยๆเยาพระเยวาดผ้ามา ย่างห่างพาซิโอเย็นเจี๊ยบ มาชมค่ะมาชม อันนี้ ร้านนี้ร้าน ลูกสาวเพื่อนค่ะ ร้านลูกสาวเพื่อน ร้านลูกสาวเพื่อนที่ชมรมค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าเยอะแยะ <coughs> เสื้อผ้าสวยๆยายวาดพามาดูกางเกงออกกำลังกายสักตัว สวัสดีค่ะลูกสาว แม่ว่าจะมาดูกางเกง เกงออกกำลังกายลูก ชวนแม่เข้ามาแม่เขาไม่มา <laughs> แยกกันไปคนละทาง <laughs> แม่ก็เลยเดินมามากินข้าวก็เดินเข้ามาเนี่ย ดู สวยค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าสวยๆมา ใครจะเอาตัวไหนบอกมา สวยๆทั้งนั้น ชอบตัวไหนบอกมาราคาก็ไม่แพงค่ะพี่น้อง ราคาก็ไม่แพงนะคะ ชอบตัวไหนบอกมา สวยๆแพงๆก็มีค่ะ ราคาธรรมดาที่เราจับต้องได้ก็มีค่ะนี่ไงคะ ราคาจับต้องได้ก็มี สวยๆค่ะพี่น้องมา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 เลือกกันช่วยยายวาดเลือกหน่อย สวยๆค่ะพี่น้อง ใครชอบชุดไหนบอกมา จะพามาซื้อเอง เดี๋ยวยายวาดจะมาเบิ่งกางเกงออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ชุดออกงานก็มีเด้อค่ะเด้อสวยๆค่ะ สำหรับผู้สูงวัยนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะพี่น้องที่พาซิโอนะคะ ใครชอบใครชอบ ชุดเป็นงานเป็นการก็มีนะคะเนาะออกงานออกการ ได้หมดเลยค่ะสวยๆ สวยงามสวยงาม อืมนี่ก็สวยสวย นี่ว่าเลือกวัตถุค่ะ มันสวยมันเยอะ ไปเวียนหัวเด้อค่ะเด้อยายวาดถือ มีแต่ชุดสวยๆค่ะพี่น้อง ถ่ายแบบไหนถึงจะได้เห็น เห็นว่าสวยสวยสวยแบบไหนค่ะพี่น้อง ถ่ายยังไงถึงจะได้เห็นหมด ถ่ายถ่ายยังไงคะ นี่ค่ะถ่ายแบบนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ชุดสวยๆค่ะ กางเกงสวยๆเสื้อผ้าสวยๆราคาจับต้องได้นะคะมุมนี้ค่ะพี่น้องราคาก็อยู่นี่ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะตรงนี้ แต่ด้านนี้ถ่ายไม่ได้แล้วค่ะเสียงเพลงมาแล้วค่ะ ไปทางนี้ค่ะพี่น้อง ด้านนี้มีเสียงเพลงค่ะ ด้านนี้คือร้านทำเล็บนะคะ ทำเล็บทำเล็บ อืมตรงนี้ก็ นวดหน้านวดหน้าพี่น้องมีพัดครบวงจรอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้เป็น ชุดออกงานค่ะพี่น้องชุดยาวชุดยาว ชุดสวยๆ พี่ มา จะมาซื้อกางเกงออกกำลังกายสักตัวพี่ไปไหนมา ฮะ อ๋อ มาดิมาดูมาดู นี่ ใช่รีวิวด้วยรีวิวให้ ลูกสาวด้วย ช่วยพี่ทุเรียนมาเขาไม่มา ไหนลูกกางเกงออกกำลังกาย พี่น้องกางเกงเยอะแยะค่ะ นั่งนวดพักผ่อนไหมนั่นนั่งนวดพักผ่อน พักผ่อนพักผ่อนนี่ไงนี่ไง พักผ่อนพักผ่อนนวดนวดนวด สบายนะเนี่ย เดินดูเสื้อผ้าสวยๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
พี่เขาเดินกลับบ้านเหรอ
ใช่ค่ะพี่เดินเดินกลับบ้าน นี่ไงเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเลย
ฉันเดิน
จ้าพี่ สวยไหมคะ เอฟ ซี เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า พามาเดินชมเสื้อผ้าสวยๆชุดสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมาก ชมเสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้าสวยๆ ร้านทำเล็บเยอะนี่นะข้างในเนี่ย พี่น้องเขาบอกว่าซื้อยังเดี๋ยวแวะเข้ามาซื้อของใส่นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาซื้อของใช้ตรงนี้นะคะ เดินไปก่อนค่ะเดินชมภาพบรรยากาศไปก่อน ไหนสวยบอกมา ชอบชุดไหนว่ามาค่ะ ค่ะข้างบนเยอะแยะ อันนี้ห้างพาซิโอเด้อค่ะเด้อ พาซิโอไม่ใช่โรบินสันค่ะพี่น้อง มาทำธุระ หาซื้อของใช้เลยมาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องจักน้อยนะคะเนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝาก เอฟ ซี เรามาเดินห้างนี่ไม่มีคนค่ะพี่น้องคนหน่อยมากเลย รู้สึกว่าจะเงียบ สวยไหมคะ ชอบชุดไหนคะ สวยๆค่ะ ถ้าที่เราจะเอาก็ไม่มี นะคะ เราจะเอาก็ไม่มี โอ้ยชุดไปทำบุญค่ะชุดไปทำบุญสวยไหมคะ ชุดไปทำบุญนะคะ สวยงามสวยงาม สวยค่ะสวยค่ะ สวยนะคะ กระโปรง กระโปรงหรือว่าเป็นกางเกง อ๋อเป็นกางเกงกางเกงกางเกง กางเกงกระโปรงกางเกงยีนสวย เออน่าสน สวย เสื้อนี่ก็สวยค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะไม่ใช่แบบ นะธรรมดาค่ะพี่น้อง เป็นราคาที่ไม่ไม่แพงมาก เป็นราคาที่เราจับต้องได้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะพอสู่ได้ยุคซ้ำ สำหรับเงินเดือนผู้สูงอายุนะคะราคาจับต้องได้ค่ะ ราคาจับต้องได้ ชุดลายชุดลายชุดลาย ชุดลายชุดลายชุดลายพี่น้อง สวยงามไหมคะ ใครสนใครสนใครสน สวยงามสวยงามค่ะ ราคาจับต้องได้ราคาไม่แพงเท่าไหร่ เกงสวยๆเกงสวยๆ
ไม่ได้กินกาแฟ
ก็สวยเสื้อก็สวย พี่น้อง สวยไหมคะสวยไหมคะ FC เสื้อค่ะเสื้อ นี่ก็ราคาจับต้องได้อยู่ค่ะ ไม่แพงมากจนเกินไป ราคาธรรมดาอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง อยู่ในห้างราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เสื้อผ้าก็สวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใครชอบสีอะไร อันนี้ เป็นราคาที่ไม่แพงค่ะพี่น้องราคาธรรมดาค่ะ นะคะจับต้องได้สำหรับเรานะคะ ของแพงๆแล้วก็ซื้อไม่ได้ เงินเดือนผู้สูงอายุ ราคานี้จับต้องได้ สวยงามอยู่นะคะเสื้อสีค่ะพี่น้อง อืมเสื้อสี สวยอยู่นะเสื้อสีสีเอาไปตัดใส่ตัดกับกางเกงไอ้ กางเกงที่กางเกงลายอ่ะ กางเกงลายลาย กางเกงลายลายใส่กับเสื้อสีตัดกัน อืมสวยอยู่ เพราะว่าเสื้อกางเกง ลายเราเยอะ เสื้อสีนี่ก็สวย ไม่แพงอ่ะ สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สีนี้ เรามีกางเกงลายอยู่แล้วก็เอาเสื้อสีไปใส่ เสื้อสีไปตัดกับ ลายดอก ซื้อเสื้อสีสีไปตัด รู้สึกว่าจะเป็นสีนี้แหละ เนี่ยเอาสีนี้แหละไปตัดกัน นี่ สีสวยอยู่นะคะพี่น้อง ผ้าเบาสบายราคานี้คือซื้อได้ค่ะพี่น้อง ไม่แพงค่ะไม่แพงจนเกินไปค่ะ สวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยอยู่นะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงค่ะพี่น้อง ถ้าจะเอาแพงๆต้องด้านในค่ะ อันนี้อันนี้คือเราเอาไปใส่ มันก็สวยอยู่นะใส่เล่นๆ ตัวละร้อยห้าสิบบาทเนี่ย สำหรับผู้สูงอายุเงินเดือนหกร้อยนะคะพี่น้อง <laughs> เยว่าเยว่าแนะนำแนะนำผู้สูงอายุเงินเดือนหกร้อย ใครสนใจมาได้ค่ะห้างพาซิโอ เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้อง ราคาเริ่มต้นก็ แพงๆทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้อง แต่ราคาที่เฮาจับต้องได้ด้านนอกนี่ค่ะเยอะแยะสวยงามพร้อมค่ะ ราคาจับต้องได้มีเยอะแยะและก็สวยงามมากมายค่ะพี่น้อง แล้วยายว่าจะเอาตัวไหน ตัวไอไหนตัวไหนมีแต่ตัวสวยๆนี่ลายนี้ก็สวยนี่ลายดอกเนี่ย เราก็จะเอาที่ราคาและจับต้องได้นะคะเงินเดือนเราไม่เยอะค่ะ เงินเดือนเราแค่หกร้อยเองค่ะพี่น้อง สี่เงินเดือนแค่หกร้อย ก็จะเอาราคาที่เราซื้อได้นะคะ เงินเดือนเรายังไม่ออก เงินเดือนเราแค่หกร้อยสวสว นี่ว่าจะพาไปดู พาไปดูด้านในนะคะที่ราคาว่าขนาดไหน ราคาแบบไหนชอบแบบไหน ราคาสูงริบลิ่วหรือราคาประมาณนี้ ราคาธรรมดาราคาแพงราคาถูกมีหมดค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมีหลายราคาค่ะ หลากหลายมากมายค่ะพี่น้อง เนี่ยสวยๆทั้งนั้นค่ะพี่น้อง สวยมากสวยมากสวยมาก สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆค่ะอันนี้กางเกงนะคะ ตรงนี้คือกางเกงค่ะ ด้านในเป็นราคาที่ สูงอยู่นะคะ ราคาก็จะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ด้านในด้านนอกราคาคนละอย่างเออมีเสียงเพลงมามากลับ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 มา กลับมากลับมากลับมา กลับมาค่ะกลับมาดูกลับมาดูของแพงๆหน่อย ดูของแพงๆหน่อยเร็วทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ถ้าใส่กับเมื่อกี้ขาวสวยเลย
เป็นไงคะสวยไหมคะ
แม่
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
แม่
นี่ไงเสื้อลายที่ยายวาดซื้อไปใส่ตรงนี้แหละค่ะ
เขามีหลายสี
ผ้าลินินค่ะพี่น้อง เสื้อลายยายวาดซื้อไปอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ผ้าลินินผ้าลินิน ราคาก็จะสูงหน่อยด้านในนะคะ
ถ้าใส่กับสีครีมนะ
นี่ค่ะพี่น้องมีแต่ผ้าลินินค่ะ หลากหลายมากมายนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พาซิโอค่ะพี่น้องห้างพาซิโอเด้อค่ะเด้อ ชุดเที่ยวชุดเล่นชุดอยู่บ้านมีหมดค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างทุกรายการทุกราคา มีแต่แพงยันถูกมีแต่ถูกถึงแพงเลยค่ะพี่น้องโอ้ยชุดสีม่วงก็สวยนุ่น สวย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 ค่ะพี่น้อง
เนี่ยลองดู
มีลูกค้าอยู่นะคะด้านนี้ค่ะ
มันมีเฉดน้ำตาลเออ
สวยค่ะสวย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 
มันก็ไม่มันก็
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่แพ้กันนะกับสีสีดำ
สวยๆทั้งนั้นเลยผ้าลินินค่ะ
อันนี้แม่จะถนัดข้างหน้ามันไหม
นี่ค่ะชุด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 โอ้โหสวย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 
ตึงยังว่าเป็นไง ถนัดมันไหม ตึงไหมมันเล็กไปไหม
สีอื่นอะที่ไม่ใช่สีดำ
พอดีใช่ไหม
สวยค่ะพี่น้อง สีม่วงก็สวยสีม่วงก็สวย สีม่วงสวยมาก
แม่ลองถือ
เอ้ยว่าชอบชอบสีม่วง เออสวยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง มีชุดสวยๆค่ะ ต้องดูอย่างนี้ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆไม่รู้เรื่องดูไกลๆค่ะดูห่างๆดูห่างๆแล้วต้องดูห่างๆอย่างเงี้ย ดูใกล้ๆไม่ค่อยจะรู้นะ ดูห่างๆแบบนี้ ค่ะพี่น้อง ต้องดูไกลๆอย่างนี้เนาะจะได้รู้ว่าเออ ตัวไหนสวยตัวไหนไม่สวยพี่น้อง เนี่ยเสื้อลายนี่ค่ะพี่น้องสวย สวยมากค่ะ สวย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  ห้างพาซิโอนะคะใครจะมาเดินก็มาค่ะพี่น้อง ที่ห้างพาซิโอมีทั้งราคาถูกราคาแพงมีเบิดทุกราคาค่ะพี่น้อง มีหมดทุกราคา ราคาน้อยถึงราคามาก ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปยาวานะคะทุกท่านทุกคน ขอบคุณมากมายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไป ว่ายายวาดสิพาพี่พาน้องมาอันใดไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พาพี่น้องมาเดินห้างพาซิโอค่ะ มาเดินห้างพามาชมเสื้อผ้าสวยๆจับต้องได้มีหลายราคาค่ะมาเดินห้างพาซิโอกันนะคะ มาเดินมาเดินค่ะพี่น้องมีหลากหลายมากมายมีทุกแบบทุก ทุกทรงนะคะพี่น้อง ทั้งชุดยาวชุดกางเกง ทั้งเสื้อแยกมีหมดค่ะพี่น้องตั้งแต่ราคาร้อยห้าสิบยันถึงสองสามพัน แล้วแต่ มีทุกราคาค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ สวยงามมากมายค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายบาท ขอเบิ้งจักโตกันด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด love กด subscribe ให้ยายวาดด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งดำไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของยายวาดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะพร้อมกับเสื้อผ้าสวยๆที่ห้างพาซิโอเจ้าของร้านสวยๆนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีสวัสดีเลิฟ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 